ไง
ฮะ
ไง
ยาย
ปาปาเปา
เป่า
ไปไหนมา
โอ้มาออกมาต้อนรับปู่เลยอ้าวปู่ไปแล้ว กลับมาจากกรุงเทพไปไปขึ้นไปเลย ขึ้นไปปู่ขึ้นไป
ไปไหนมา
อ่ะ
ไปกรุงเทพเหรอ ไม่ไปเก่งยังเลยลูก
<laughs> เดินสาย้
อ่ะโอ เก่งจ้า
มามามา
โอ้
อ๋อ
ให้ย่ามาด้วยไปไปไป ไป ไปย่ามาแล้ว
อ่า
โอ้ย ออกออกมาต้อนมาแล้ว
โอ้เก่งเล
เออมาปิดประตู
ย
โอ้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 ปิดประตู
โอ้ปิดเก่งแล้ว
โอ้ โอ้ยปิดประตูขังปู่ไว้เหรอลูกโอ้ยตบมือตบมือ
โอ้
เก่ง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 
นึก